อันบ่จอดอะค่ะ
มัน
สิจอดลงไปซื้อ90
5706มันบ่ครับ
5706
ฟังดีๆพี่น้องฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผม
เห็นบ่ค่ะแม่ครูเขียนลงมาให้
ครับวงกลมบักใหญ่เลยดินั่น
เด่นพร้อมเด่น16
มันเป็นศูนย์ที่ตัวใหญ่โคโลดอ้อมเงิน
16 17
เอ้ยครับ
ได้ตัวใดนะครับ รอบนี้นะครับเนาะ
ค่ะ FC เฮาเตรียมสมุดปากกาด้วยค่ะ
โค้งสุดท้ายมาแล้ว เราจะได้ถือรางวัลที่หนึ่งไปนำกัน ไปไกลๆนะครับมันจะไม่ได้ยินเสียง <laughs> สวัสดีครับเจวัน
สวัสดีค่ะเจ๊แตงโมเอาปากกามาเขียนนั่นนี่นะคะ
ค่ะ จ้าค่ะ
งวดนี้เสี่ยเอกมากบ่ครับเสี่ยเอกมากอัน991
991บ่เจ๊เอก
ครับผม เน้นบน
จะบ่เน้นบนเน้นล่างอะค่ะก็ทั้งบนทั้งล่าง
บ่สามตัวครับผม
สามตัว
เน้นบน
ก็มี
ถาสามตัวแตกได้เป็นล้านครับผม
ผู้ใด้ แต่ว่าปู่ว่าสิให้เสี่ยเอกเอาม้ามาถวาย
ครับผม
ปู่ว่าบักเสี่ยเอกงวดนี้ให้เอาม้ามาถวายพ่อเด้อ
กับ 684
กับ ต้นมะขาม
ครับที่ซื้อไว้
เสี่ยเอกฝันแต่ต่องวดก็คือ684เนาะ
ครับที่ FC ถามมาว่าเสี่ยเอกซื้อตัวใดไว้
กับ 991 มันฝันว่าตำรวจจับ
ครับ
มันก็ฝันว่าตำรวจมาจับเอก
เพิ่นบ่ได้ประคอใหญ่พร้อม
บ่ได้ฝันเลยเสี่ยเอกปลาคอใหญ่น่ะจับได้อีหลีเมื่อคืนนี่มันลงจับเอกกับมือเลย จับสองมือคอยอยู่
ค่ะ
โตใหญ่คักอีหลีเจ๊แตงโมเสียซ้ำแขนลงเสีย
ตัวใหญ่คัก <laughs> เออ
มันคุบอยู่สิล่ะเอ้าปู่เว้าเรื่องอันบักเสี่ยเอกขี่รถเหยียบเขียดเพิ่นว่า
ค่ะ
เหยียบตายคิงนิ่งอะนะ แล้วก็ทั้งเหยียบปลาเหยียบหยังบ่ฮู้จักกันบ่ล่ะ
ครับ
ขี่ไปจังใดปลาคอใหญ่เบือนมาเฮาดิแม่แตงโม
อืม
โอ้ยเอกเอกเอกอันบ่รู้เรื่องหยังตาเพิ่นบ่เห็นหุง
ค่ะ
เพิ่นน่ะเบรกอย่างเดียวไม่อีหยังว่าซั่นงูว่าซั่นบ่ปลาคอใหญ่อะเนาะ <laughs> โตซ้ำแขนน่ะเสกเนาะ
ครับ
มันก็เลยลงจับเอาปลาคอใหญ่ใส่ถุงแล้วเอาขึ้นท้ายรถเอกเลยแล้วเพื่อน
อืม
สวัสดีครับเจวันสวัสดีครับช่วงเศร้าๆเนาะครับเนาะช่วง
ค่ะดีค่ะ ค่ะ
คือว่าโค้งสุดท้าย
ได้หลักกระดาษที่แม่ครูเขียน
ผมสุดท้าย
ที่
มาให้
FC รอคอยตัวเลขเด็ดๆจากเก
ครับผม
กระดาษแม่ครูดิ
วันมื้อนี้
ครับผม
ครับผม
กระดาษเลขแม่ครู
ครับทักทายครับผมทักทายช่วงเศร้าๆสุกๆมันๆเอ้ยเฮ็ดจูนพูนอยู่ครับเป็นตาสั่งเถอะเนาะ
แม่ครู แม่ครูกะเขียนมาให้ได้ล่ะไอ้ยิ้มอยู่ไสล่ะ
ครับ
โอ้น้ำพอยิ้ม
อันใดครับอันใด
อัน
กระดาษนะ
กระดาษ
กระดาษที่แม่ครูเอามาให้ล่าสุดไหมคะ แม่ครูก็ถามปู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
จะมี1619นะครับเนาะ1619ที่แม่ครูเขียนมาให้ แล้วก็70 90 6 60 พี่น้อง
โอ้วงกลมพร้อม
ครับมีวงกลมไหมความนี่ครับ
เห็นบ่ โอ้ ยเว้าเรื่อง 70น้องสาวฝัน
ครับผม น้องสาวฝัน
อันฝันว่าวันพาไปหอบทอง
อืม
ได้ฝันก็เลยมีคนห้องบอกว่า70มันบ่ออกดอกว่าซั่น
70มันบ่ออกดอก
อืม
ว่าจะเลยเป็นนำ7007ไปเลยแต่ตอนงวดนั้นมันไปเอาลอตเตอรี่มื้อนั้น
ครับ
เพราะว่า มาแดงปู่น่ะงวดนี้ปู่สิเอาไปมาเยี่ยม
ครับผม
นั่นล่ะ
งวดนี้
บ้านเลขที่แม่ครูก็
ครับกูจะให้นากน้อยเอากาวไปตีแมงวันที่บ้านนากน้อย
570แล้วก็ วันนี้วันไปคิดเบิ่งแล้ว อันที่ว่าปู่บอกว่า งวดนี้ให้ เพิ่นขี่รถแม่สมพรน่ะ
ครับผม
5706หันแม่สมพรบ่จอดลงให้ซื้อ90น่ะ ให้ขี่ใส่รถเลย
โอ
อืม
ขี่ใส่ตรงก้ลางรถน่ะกลางรถก็เป็น
70
70บ่จอดนะคะ
มัน
สิจอดลงไปซื้อ90
5706มันบ่ครับ
5706
ฟังดีๆพี่น้องฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผม
เห็นบ่ค่ะแม่ครูเขียนลงมาให้
ครับวงกลมมักง่ายได้ดินั่น
เด่นห่วมเด่น16
มันเป็นศูนย์ที่ตัวใหญ่โคโลดรอบเงิน
16 17
เอ้ยครับ
<laughs>
พูดได้ว่าปลาศูนย์บ่ตายงวดนี้
16 17แล้วก็70นะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ สิมี19แล้วก็90 60ก็คือ ร่องแล้วค่ะเนาะแต่เด่นแม่ครูวงกลมให้เรียบร้อยค่ะ16
ครับ
17แล้วก็70 19 90แล้วก็ 60ถามว่าวันนี้ท่านได้ซื้อจักโตวันท่านได้ซื้อจักบาทเลยค่ะ16 นี่
ครับผม ครับ 16ก็ได้จะได้เก็บวัน
แม่น วันซื้อหลายคือ17 70นี่ซื้อลอตเตอรี่ก็เอาไว้หลายเนี่ยไอ้ยิ้ม
ครับ
พอดีน้องสาวฝันก็เลยพากันไปซื้อทองถวายปู่มื้อนั้น
ครับผม
ก็เลยไปซื้อเลข70นี่ล่ะ ลอตเตอรี่ปู่บอกให้ไปเหมา90เพิ่นมาติดปุ๊บ
อืม
ว่าดึงหมดแผงเลย
ครับ
ลอตเตอรี่บ่ครับ 90
90แม่น 90ดึงมาเลย
โอ้ครับผม
งวดนี้เนาะ90ดึงลอตเตอรี่90มา
ครับผม เพราะว่าเกวันนักตัวใดก็คือมัก90เนี่ยบ่ครับ
แม่นค่ะ90
แต่ว่า16นี่เว้าซื่อๆเกวันคันได้ซื้ออยู่
แม่นท่านได้ซื้อค่ะ
ครับผม
ท่านได้ซื้อจักบาทเลย
คันได้ซื้อจักใบเลยลอตเตอรี่ก็มานั่งเฝ้าเนี่ยครับ
แม่นค่ะลอตเตอรี่ได้จักใบบนใบสองใบ
ครับผม โอ้สำหรับ16เนาะครับเนาะครับบ่แน่เด้ครับรางวัลที่1
แม่นค่ะ ถ้าว่าปูว่าอีนางกอยมันรู้จักอยู่ดอกถ้าว่า19กับ
ครับ
ครับผม
90แล้วก็16กับ60
ครับ
ปู่บอกว่าเอ้า งวดนี้ต้องถือ มันต้องถือสองขา
งวดเนี่ย
มันต้องถือสองขาค่ะสิได้ทอง20 บาทให้ปู่
โอ้ยแม่ดีนะครับถือขาเดียวบ่ได้เด้
อืม
แต่ก็อย่าลืมมันนะคะว่ามาเมื่อปู่น่ะ0284
ครับ
มาเมื่อ
มาแดง2071ปู่บอกว่าจำได้บ่มาแต่ตองวดปู่บอกว่าเอามือไปลูบหัวล้าน มือไปลูบหัวล้านรวยรวยรวยปู่ว่า
ครับ โอ
ออกต่างประเทศเน้นๆเลยมาขึ้น้ สี่ตัว
ไอ้ขั้นมาเมื่อ
มาแดง
มาแดง
ออกสี่ตัวเลยมาขึ้น
โอ้สี่ตัวนี่เสียเอกเงินแสนเสียเอกเงินแสนแตกอีกแล้ว
ได้เต็มๆเลยมาขึ้น แต่มาขึ้นนี่ได้เต็มๆเลย
อ๋อ จัดไปครับ
อ้าวสรุปของมือนี้ก่อนเถอะ
ครับสรุปของมื้อนี้ครับผม
อาจารย์ก็ค่อยเว้ากันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว FC ปัญหาฟังอยู่
ครับ
ครับ
ครับกับตัวหมายถึงว่าตัวเดียวกัน
เพิ่นสิไปลงทุน ค่ะแม่แตงโมอ่อนใหม่เนี่ยมันเป็นจางจางค่ะ
เดี๋ยวเกวันสรุปให้นะครับ FC เพิ่นก็รอคอยตัวเลขของเกวันที่สรุปให้
ไอพอดีมีคลิปมันนอนฟังคลิปเมื่อคืนนี่ มีคลิปดีขึ้นมาของวันที่20ของวันที่29เดือนมิถุนายน
ครับ
ปูใส่เสื้อสีเหลืองคือกันได้เยี่ยม
ครับผม
แล้วก็ไปเอากุญแจมาเปิดกุ คือกันเลย
โอ
ให้ FC กลับ้ไปฟังก็ได้ค่ะเอากุญแจมาเปิดกุเมื่อคืนนี้ปูก็เปิดกุใส่เสื้อสีเหลือง
ครับ
แล้ววันที่29มิถุนาก็เปิดกุก็ใส่เสื้อสีเหลืองคือกัน
ครับผม
ปูเอากุญแจงวดนี้ปูเอากุญแจเบอร์ 17แม่นค่ะ
งวดนี้ เอากุญแจเบอร์17ครับผม
งวดที่แล้ว เอากุญแจเบอร์15 ให้ปูพุ่งแบบกุญแจเบอร์15มาเปิดจะลืมว่าเสา15ต้น
15 ครับผม
แต่ว่าปูเอาเรื่องเสา19ฝากไปสร้างเสยคือ19แต่อย่าพากันลืมนะคะว่าเสาน่ะ15ต้น
ฝากไปสร้างเสย
ไอ้ยิ้มจำได้บ่
เสา 19ต้น
แม่นไอ้ยิ้มจำได้บ่ งวดก่อนที่มันบอกว่าไอ้ยิ้มเอาเงินไปให้สร้างเสย17 บาทใส่ถุงไป
ครับผม
มาออกงวดต่อมา
ครับผม
17แต่ว่างวดนี้ไอ้ยิ้มฝากไปสร้างเสยงวดที่แล้วน่ะ
ครับครับผมครับผม
15 สร้างเสยฝันว่ามันเอาเงินไปให้
ครับ
200,000เอาไปวางไว้เสาศาลา15เสา15 ต้น
ครับ
บ่แน่ค่ะงวดนี้เพราะว่าปู่บอกว่าเลขมันจะออกตัวเก่าตัวเก่าอาจจะเป็นตัวเก่าที่ปู่ปล่อยไปแล้ว
ครับผม
ก็คืองวดที่แล้วตัวเก่างวดที่แล้วก็คือเลข15 เสา15ต้น้
โอ ครับผม
เสา15ต้นเพราะหยังปู่เว้าแต่เรื่องเสา19ต้นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
กะพิจารณาเบิ่งเทื่อนึงเนาะเพราะว่า
ครับ
มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ
ครับ
เสา เลขปู่ว่าเลขสิออก19แต่ก็บ่แน่เพราะว่า
ครับผม
เสาน่ะที่จริงเสาศาลาน่ะ15ต้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เสา15ต้น
ครับผม
เฮาก็ซื้อไว้นำล่ะค่ะ 15 19 เนาะ
ครับ หนึ่งหาในป้าก็ได้ครับเราต้องกันไว้พร้อมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับนะเกวันเดี๋ยวเขียนตัวเลขลงให้ครับ
ค่ะ แล้วก็ 6 60 90เนาะที่แม่ครูเขียนมาแล้วก็มี
ครับกับเป็นตัวเดาตัวเก้าตัวเดิมคือเก่าเนาะเกวันเนาะ
ไอ้ยิ้มบ่ออกอีกแล้ว
ครับผมเขียนบอกอีกแล้วมันเป็นยังไงมือนี่
เอา ปากกาก็
ครับ ครับผม
เหมือน <laughs>
ลืมหอดปากกาครับผม
ค่ะ แล้วก็70เนาะที่แม่ครูเขียนมา
ครับแม่ครู่เพิ่นก็ถามเป็นการส่วนตัวมาให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทั่วประเทศเลยครับเด้อหลังจากทางช่องเฮ็ดคลิปมาแล้วครับนี่แหละครับตัวนี้ที่แม่ครู่เพิ่นถามส่วนตัวหลังจากทางช่องลงมาจากหอแล้วครับผมนี่19โอ16 17 70 19 90 60นะครับเด้อครับอันนี้เป็นแม่ครู่เพิ่นถามปูให้ครับผม
นี่เนาะค่ะเนาะแม่ครูเพิ่นขึ้นไปถามปู่แต่ว่าวันกันให้คือเพิ่นเพิ่มให้คือ 15มันเพิ่มให้นี่เป็น15
ครับผม ครับผม ตัวเกวันเพิ่มขึ้นหนึ่งหา
แม่นค่ะ
คือป๋าบ่ได้
ถามว่าหันแม่น ปู่ว่ามันถูกแล้วถูกหลายกว่างวดที่แล้ว
ครับผม
มันมักตัวเก่าคือ90กับ60ค่ะ
โอ้มักตัวเก่า
ค่ะ60 90แล้วก็15
ครับผม
17นี่ปู่บอกกันว่า พี่น้องก้อย17นี่ เลขมันสิออกตัวเก่าถ้าให้ไปเอา1ให้ไปเอา17คำว่า17อาจจะเป็น107ก็ได้เยี่ยม
ครับผมโอ
นี่เพราะว่าอยู่ในมาแดงปูค่ะ
้ ครับผม
ก็คือ2071แล้วก็ให้นาคน้อยนี่บ้านนาคน้อยนี่13ตัวมันบ่เยี่ยม
ครับ ครับผม
ให้เขียนเราไม่ขึ้นรถพอ เอามาขึ้นรถพอ ขั้นสีแดงเห็นบ่
ครับ
บ้านแม่นาคน้อยก็คือ13ตัวบ่ค่ะ
ครับบ้านเล็กน้อยอนาคน้อยหนึ่งสามตัวครับสองหนึ่งครับ
มาขึ้นรถพอบ่ค่ะ1นี่ค่ะ
ครับ
จะ71อยู่แล้วเนาะอยู่ท้ายก็เป็น1อยู่แล้วรถปูก็เลยบอกว่าแต่ว่าก็เลยเขียน317
ครับ ครับ
เพราะว่าบ้านนาคน้อยมี13ตัว
ครับผม โอ้
เพราะว่าบ้านแม่นาคน้อยมี31ตัว
เกวันตีเป็น สามสามไอ้หนึ่งมีอยู่สามตัวเกวันเลยตีเป็นสามไหมครับแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าลืมนะคะ20นี่ทิ้งบ่ได้
20กระทิมบ่ได้
เพราะว่า รถแดงกับมามืด ข้างหน้าเยี่ยม
ครับผม
ข้างหน้า2002 ปูกลับให้พร้อม
ครับ ครับ
แต่ว่าปูบอกว่าคันนี้บ่ให้ออกแต่เสียวคันนี้ไปออกแทน
ครับ
ก็คืออยู่ในรถแดงคือเก่า
โอ้
ปูบอกว่าบ่เอาทอง10 บาท
ครับ
ปูเสียวทอง20 บาทไอ้ยิ้ม
ปูเจ้าท่อง20 บาท
คำว่า20 บาทอาจจะเป็นปัญหาก็ได้เพราะว่าอยู่ในมาแดงปู
ครับผม ครับผม
เพิ่มให้ก็คือ20ไอ้ยิ้ม
ครับผม
20กับบ่แน่เด้เพราะว่า อยู่ในมาแดงเนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ถามว่าวันซื้อตัวใด วันก็สิมี97แล้วก็
ครับ
59ที่ปูให้มาเนาะ
ครับ
ซื้อตัวเดียวก็ได้หรอกค่ะไอ้ยิ้ม
ครับผม
แมนถ้าต้องกันไว้นำค่ะ
ต้องกันต้องไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับแต่แม่ครู่เพิ่นก็ดึงทุกตัวคือกันครับเพื่อป้องกันไว้เนาะครับเนาะว่า
แมนค่ะ
หาลังเทือ มันก็ไปลอยออกตัวที่ปูเว้าส้มเว้าเล่นๆมันบ่เกวัน
ค่ะ
ครับผม แต่ว่า11นี่เกวันคิดว่าจังไดครับสำหรับ11นี่
12ตัว
12ตัวอ้าวให้เกวันตีนะครับเด้อ
เพราะว่าสิตรงกับวันเกิดน้องหญิง
ครับผม
แล้วก็ เอกก็เกิดวันที่21
ครับ
แม่นค่ะเอกเกิดวันที่ 21
โอ้
แต่ยิ้มก็เกิดพ.ศ. 21บ่แม่นบ่
ครับผม
ไอ้ยิ้มก็เกิดพ.ศ. 21
ครับก็อย่าลืมนะว่าเมื่อนั้นยิ้มว่าผู้ว่ายิ้มตายเนาะครับเนาะตายแล้วบางทีบอกว่าเกวัน
แม่นค่ะ
ครับผม
เลืมแม่ครูไอ้กูว่าไอ้ยิ้มตายแล้วไอ้ยิ้ม44 42ตัว42พอดีแม่ครูก็ฝัน
ครับผม
แม่ครูก็ฝันเนี่ยแม่ครูไปหยิบลอตเตอรี่42แล้วมีผู้เฒ่าอายุ84 ล้มใส่ตอนแม่ครูหยิบ42 พอดี
ครับผม ครับ โอ้
แม่นบ่ค่ะแม่ครูหยิบลอตเตอรี่42พอดีบัดนี้ผู้เฒ่าจักย่างมาใส่บัดนี้อายุ84ปี
ครับผม โอ้ที่ว่า
หัวสากใส่
โอ
ก็อยู่ในทะเบียนรถคันนั้นเด้
้ ครับผม
624642เด้เจ๊แตงโม
ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูก็เพิ่นก็ฝันว่ามีคนมาห้องบอก เมื่อวานนี้เนาะค่ะมีคนมาห้องบอก27หรือ72นี่ค่ะก็ได้ออกเมื่อคืนนี้เนาะแต่ก็บ่แน่เด้ค่ะ
ครับ ครับ
เฮาก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะเพราะว่าอยู่ในมาแดงปูอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
แต่ว่าคือสิหาซื้อบ่ได้หรอกค่ะ7227เนี่ย
เขาก็ซื้อตัวมันซื้อได้แหละเกวัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะไปเบิ่งค่ะลอตเตอรี่ก็อาจจะเหลืออยู่ค่ะ
เดี๋ยววันสิ
ครับแม่คู่ก็ ดึงทุกตัวคือกันนะครับที่ปูเว้ามา ครับบ่แม่นบ่ได้มันบ่มีตัวเข่งๆครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายก็กดไลค์กดแชร์มาครับกดติดตามมา
นี่เด้อค่ะ ไอ้ยิ้มมีตัวใดแน่ก่อนนะ
ครับผมเกวันกำลังลงไห้เลยครับเด้อว่าเกวันซื้อตัวใดแน่ครับผม
9 59แล้วก็
กินลอตเตอรี่ไปกัน
เสี่ยเอกฝันไปครับงวดนี้
ฝันแล้วครับ
หลังจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝันไปครับ
ฝันใน เกี่ยวกับ191ครับ
โอ้ ห่วยบ่แม่นบอกว่าผู้ว่าเสี่ยเอกถือไกลๆคือมาตรงกับเลขผู้แท้
ไอ้ยิ้มอ่ะ
ครับ
เอามาใส่
อันนี้เป็นตัวเลขเกวันเนาะครับเนาะ
25 เอาเดี๋ยว
อันออกตัวนี้ได้ประมาณหลายล้านนี่
ล่ะ
โอ้ครับมาลุ้นไปนำกันนะครับเด้อว่าครับมื้อแลงนี่เสี่ยเอกต้องซื้อยาดมมาไว้ครับผม
ครับ <laughs>
เป็นลมแน่นอนครับผู้ว่าเสี่ยเอกที่ถือรางวัลใหญ่
ครับ
ครับ FC ท่านใดติดตามเสี่ยเอกก็ไปหยิบไปหาไว้1991ที่ตัวนักมันบ่เสี่ยเอก
ครับกับ 2112
กับ 2112พี่น้อง
ครับผม
ครับเป็นเมื่อเกิดบ่ครับ
ครับวันเกิด
โอ้
แล้วก็ว่าผู้ว่าไอ้ยิ้มตายแน่นอนว่าซั่น
ครับผม ครับเกิดรุ่นยิ้มมือหนึ่งครับเพราะว่ายิ้มก็เกิดวันที่20ครับผมโอ้เป็นน้องปีหนึ่งน้องมือหนึ่งครับผม
นั่นยิ้มตาย 20
ครับ ครับผม
อายุ44
ครับเกิดวันที่20พ.ศ.
ครับ
21ครับผม
ครับผม
อายุ44ปี
นั่นแหละ
ครับผม
จัดเลยครับพี่น้อง
อันนี้เป็นตัวเลขเกวันนะครับเด้อ
444ก็ซื้อเด้อครับ
ครับที่เกวันคัดมาให้ว่าเกวันซื้อตัวใดแน่ครับ
<laughs> อย่าเสียว่าบ่บอก
FC ที่รอคอยตัวเลขเกวันจัดเลยครับ59 97 07 17 57 90 60 15 84 19 16 21สำหรับ3ตัวนะครับเนาะ570 706 317 684พี่น้องอันนี้เป็นเน้นๆตัวเลขของเกวันครับผม
ครับเน้นๆให้แล้วพี่น้อง ครับ
เพราะว่าปู่บอกตัวใดเฮาก็ต้องซื้อไว้ค่ะ
ครับซื้อไว้ครับ
มีรางวัลทุกตัวเนาะยิ้มเนาะ
นี่เสี่ย
ครับ
ลอตเตอรี่ว่าก็หยิบไว้
เอกเน้นมี4 คู่
เลขท้าย 3ตัวอาจสิเป็น
84 19 16 21 ครับผม
111ก็ได้บ่แน่เด้
ครับผม
เน้นๆครับผม
หรืออาจสิเป็น 570บ้านเลขที่แม่ครูก็ได้
ตัวเน้นแค่ 4 คู่เนาะ
อันไหนกับแน่นอนนะเกวันเนาะ
แม่นค่ะ
นอกนั้นเสี่ยเอกธรรมดา
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
ปู่ว่าท้ายมี
นี่เน้นๆ
ท้ายรางวัลที่1เนี่ย
เพราะว่าทั้งหัวก็ต้องลงทุกตัวมันว่าเกวัน
เน้นๆมี 84 19
แม่นค่ะ
เวลาถึงมาโอ้ยตัวนี้คือบ่ลงให้เบิ่งน้ำแน่
16 21 ครับเน้นๆเลยของเสี่ยเอก
แม่นค่ะ
ปัจจุบันนะครับ
นอกนั้นก็ครับ
ก็คือ 90นี่ปู่บอกว่า17นี่ให้พากันไปลงไห
ซื้อตามได้ครับ
ค่ะ
ลงไหอะไรเยี่ยม
90เหรอครับ
นั่นล่ะค่ะ
สัญญาใจ
สัญญาใจ90
ครับ ครับอันนี้เป็นแนวทางเกวัน
ค่ะ
ที่ เว้าให้พ่อแม่พี่น้องที่รอคอยโค้งสุดท้ายหรือว่าเกวันสรุปตัวเลขจากคำเว้าคำจากของปูตาที่โปรดภายมาครับเกวันเพิ่นก็มาสรุปอีกเทื่อนึงครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เบิ่งได้ชมครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับว่าเป็นทั้งช่องยิมหรือว่าช่องเอกหรือว่าช่องแตงโม
ค่ะ
ครับให้โชคโชคมันมันปังปังไปน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับผมคันแม่นอยากให้เน้นจักน้อยนี่เกวันใจ FC เน้นตัวใดครับสมรับสมัครว่ามักก็มูนั่นล่ะไปครับผม
มักบ่ค่ะ
ครับ
มักกะหมูมี 4คู่นี่
มันมัก 90
เกวันมัก90นะครับเด้อ
ที่วัดมัก 90
แล้วก็ 60
ครับมาสักหกพร้อม
15
60 15ครับผม
แล้วก็570บ้านเลขที่แม่ครู
ครับมี570 90 60 15นะครับเด้อที่
คือว่ามี 15
ค่ะ
เกวันเพิ่นนักๆคันออกภายในตัวนี้3ตัวนี้เงินล้านแตกแน่นอน
โอ้นี่
แม่นค่ะ
ครับผม
ได้ทอง20 บาทให้ปู่
อ้าวได้ทอง20 บาทให้ปูแน่นอนคันเขาบนเขาล่างเกวันจัดให้ครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
ครับเพราะว่าเกวันเพิ่นก็ทำตามสัจจะมาตลอด
ผม
ปู่
ครับ
ครับ
บอกว่าให้ไปจองไว้เลยนั่งก่อย
ไปจองไว้เลยโอ้ครับผม
แม่นค่ะ เอาจังซี่ไปจองร้านไปจองทองไว้เลยปู่ว่า ปู่ก็เลยแบบว่าให้เอาค่ายร่วมกัน
ครับ
ให้เอาค่ายร่วมกัน
ให้ ครับผม
แล้วก็ให้มานับเบิ่ง
ครับ
ยืนกินเกลืออยู่
ได้524ตัวแม่ครูฝัน
โอ้ครับผม
ค่ะ524แม่ครูฝันแล้วก็ แม่ครูฝันได้เนาะ
ครับผม
2442ที่ว่ารถน้องหญิง ถ่ายถือส้นน่ะนะ
โอ
รถ้
ครับผม
624อาจ524จังซี่นะเยี่ยม
ครับ
อันก็คืออย่าลืมเนาะได้มามือก็224เด้
ในมาเมิด
แต่ยังมี
ครับผม
ค่ะนั่นล่ะ ปู่ก็เลย บอกว่า24คือแม่ครูไปหยิบไว้มือนั่นล่ะ
ครับ
ก็คืออย่าลืม24เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับก็ขอให้ FC ทุกทุกท่านได้เบิ่งคลิปเจวันสรุปตัวเลขแล้วครับขอให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนเฮ็ดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
16 นาฬิกานี่ขอให้ปังๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับผม
16 นาฬิกา
ครับ
4 โมง
จะจำนะ
ครับ 4 โมง
ค่ะ
<laughs> พลิกเบิดบ่หัน
ครับ
ตอน 16 นาฬิกาเนาะค่ะเนาะ
ครับผมผู้บอกว่าวางเนี่ยก็เฮือมือนี้ครับที่ว่า
งวดที่แล้ว 17 นาฬิกาเด้
ครับ
งวดนี้ 16 นาฬิกา
งวดนี้ 16 นาฬิกา
16 นาฬิกา
ครับ
กับ106คือกัน
106คือเก่าเจวันไขปัญหาให้แล้วครับครับแอดยิ้มสอบไปสอบมามาไขปัญหาเลยครับแม่
กับ 0660
16 นาฬิกาครับกัน106คือเก่าเตรียมด้วยบัดนี้
แม่แต่ว่ามันขึ้นได้ประคอตูนเป็นเลยว่าต้องฝันยากนะ
ครับผม
ไปหอดค่ะเครื่องทางได้ประคอตูนเป็นเลยเนาะ
ครับล่างอาจจะเป็น06ก็ได้บนอาจจะเป็น317ก็ได้พี่น้องครับพิจารณาเอาครับเพราะว่ามื้อเช้าปูกับคุ้มให้แอดยิ้มใส่ค่าย3เทื่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ปูก็อยากโปรดภัยลูกหลานแต่ว่าคันสิบอกคักชัดเจนหลายกะครับยันลูกหลานซื้อบ่ได้เนาะครับเนาะครับผมกะบางเทื่อปูกะ โปรดภัยไปทางปัญหามันบ่เกี่วันกะพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ฟังแล้วก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนี่ล่ะค่ะนี่
ครับผม
มื้อนี้บ่ต้องเสี่ยงค่ะ
ครับมื้อนี้บ่ต้องเสี่ยงจัดเลยครับครับวินาทีสุดท้ายแล้ว
จัดเลยค่ะ แม่นค่ะ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณเจวันหลายๆครับครับอวยพรให้
ค่ะ
FC นะครับผม
ค่ะให้ ถือรางวัลใหญ่นำกันมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะให้
ครับ
ได้โชคได้ลาภนำกันมื้อนี้ค่ะให้ได้ทุกคนค่ะ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดให้ได้สอยมาให้ปู่เด้อผู้ใดเว้าไว้แล้ว
สาธุสาธุ
สาธุ
ผู้ใดเว้ากับปู่ไว้
ครับ
สาธุสาธุ
แล้วค่ะเฮ็ดตามที่เจ้าของเว้าไว้เนาะอายุเนาะก็สิได้
ครับผม ครับผมครับผม
ครับ
เรื่อยๆค่ะเพิ่นก็
ผู้ใดมีโชคมีหมานแล้วเฮ็ดเว้าสัจจะในกับปูกับ เว้ากับปูบนบันทันก้าวไว้กะเฮ็ดตามสัญญาต่อมาเฮากะสิมีโชคมีหมานไปเรื่อยๆครับผมก็ขอ FC ทุกท่านโชคมันๆไปกับเจวันครับลำๆเรื่อยๆไปทั้งวัน
ค่ะ
คร
ขอบคุณเจัวันหลายๆครับที่ให้แนวทาง FC ครับสวัสดี
บ สำหรับคลิปนี้สวั สดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ